สวัสดีครับวันนี้เราอิงจาก AutoLifttech นะครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวนี่ครับจอตรงรุ่นนะครับ iTouch ตรงรุ่น Camry ACV40 นะครับอันนี้นะฮะทีเด็ดของคลิปนี้ก็คือเป็นจอรุ่นใหม่ครับขนาดแรม4 กิกนะครับ AutoLifttech เป็นเจ้าแรกในประเทศไทยนะครับตอนนี้ที่มีจอรุ่นนี้อันนี้เราติดในรถ Camry ACV 40 แถมยังนี่ครับผมเพิ่มกล้อง 360 องศา Data System แบบ 3D นะครับข้อดีของกล้อง 3D ก็คือเราสามารถเลือกดูมุมต่างๆของตัวรถได้อันนี้อิงเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับก็คือจะเลือกได้มุมซ้ายนี่ครับมุมขวาครับนี่ถ้าทุกคนสังเกตในคลิปจะมีสัญลักษณ์ record อยู่สีแดงๆใช่ครับกล้องรอบคันสามารถบันทึกได้รอบทิศทาง แต่กล้อง 3D ถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้นะครับก็คือเราสามารถบันทึกไฟล์ได้ผ่าน USB ใช่ไหมฮะหน้าหลังซ้ายขวาแต่รุ่นใหม่ Victor เนี่ยทาง Data System เขามีฮาร์ดดิสก์มาให้ในตัวครับมีหน่วยความจำมาให้ในตัวกล้องเลยแล้วเราสามารถอัปโหลดได้นะครับอัปโหลดไปใส่แฟลชไดรฟ์ได้แล้วเดี๋ยวเราลองมาดูที่สมมุติว่าอิงเข้าเกียร์ถอยหลังดีกว่านี่ครับเราสามารถเลือกมุมได้นะครับผ่านการ control ทางรีโมทเห็นไหมฮะเลือกได้หลายมุมเลยทีเดียวเชียว เอาที่แบบว่าอยากได้ทุกมุมมุมไหนนะครับถือว่าปลอดภัยอย่างมากนะครับผมและตอนนี้นะฮะเราก็จะกลับมาที่จอ iTouch ของเรานะครับจอ iTouch ก็จะมีหน้าตาลักษณะนี่ฮะเป็น UI แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีแอป YouTube นะครับนี่กดเล่นได้เลย ไวมากนะฮะลิงก์พวงมาลัยใช้ได้ที่ของเดิมเลยนะครับ เป็นจอตรงรุ่นนะครับไม่ตัดต่อสายไฟ YouTube ระบบการประมวลผลถือว่าเร็วมากนะฮะเดี๋ยวเราลองมาดูนี่ดีกว่าครับ Play Store เห็นไหมครับกดปุ๊บมาปั๊บนะครับนี่อันนี้เป็นอินเทอร์เน็ต hotspot จากมือถือ Play Store นะครับสามารถโหลดได้ทุกแอปครับอยากได้แอปอะไรโหลดกันได้เลยเราสามารถฟังเพลงฟรีได้จาก Spotify ถือว่าประมวลผลเร็วมากอันนี้คือของลูกค้านะครับลูกค้า login เอาไว้นี่ครับ Spotify คือพูดง่ายๆว่า เป็นความบันเทิงเต็มรูปแบบในแบบออนไลน์ Netflix ก็มีครับ Netflix นะลูกค้า login ไว้แล้วก็มี FWIP TV หรือว่าจะเป็น Google Map ครับคือตัวนี้มี GPS ในตัวลูกค้าไม่จำเป็นต้องต่ออินเทอร์เน็ตก็สามารถเล่น map ได้นะครับ map ออฟไลน์ไม่ว่าจะเป็น iGo ไฟจิกลูกค้าสามารถหาโหลดได้ง่ายนะครับใน Play Store แบบนี้นี่ฮะคือข้อดีของจอ Android แต่ถ้าลูกค้าที่บอกว่าอ้าวแล้วถ้าผมไม่เล่นอินเทอร์เน็ตไม่เน้นอินเทอร์เน็ตผมจะเล่นอะไรเราก็จะมีนี่ครับตัวเครื่องจะมี USB ให้2พอร์ตนะฮะเราสามารถเล่น music เสียบ USB ได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นพวกไฟล์วิดีโอก็สามารถเล่นได้หมดเลยนะมีหลายฟังก์ชันมากๆนะครับ นี่ครับการ touch screen ลื่นไหลมาก แรม4จิกนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวจอ Android iTouch ขนาด 10 นิ้วนะฮะ รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง AutoLiftTech นะครับ แรม4กิกกับกล้อง 360 องศา Data System แบบ 3D นะฮะแบบเต็ม steam อ้อและอีกหนึ่งอย่าง คันนี้ยังมีจอหมอนนะครับ เดี๋ยวอิงจะ insert ให้ดูอีกทีที่ตอนท้ายคลิปนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากร้านหน่อยดีกว่า หากใครสนใจนะฮะ สามารถติดต่อได้ที่ AutoLiftTech Fanpage นะครับ หรือว่าจะไลน์มาที่ @autolifttech หรือว่าจะเป็น Inbox AutoLiftTech หรือว่าโทรหาหญิงคุณต้นคุณตั้มก็ได้นะครับ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกคนนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ